คนยุคนี้สมัยนี้บางครั้งบางคราว ก็มองข้าม พระมองข้ามวัดไป คนที่ครอบครองพระไว้แต่ไม่ได้เป็นคนดี พระก็ไม่ช่วยอะไรได้
เร็วไหม
เร็ว
มันเร็วไหม
ถ้ามาเถียงกันตรงนี้นะเร็วทั้ง
ข่าวดาบมาฝาก
โอ้โห
พวกมึงบ้าเปล่าวะ
มึงข้ามาทำไม
ได้ข่าวว่าถ้ำลับแลเนี่ยมีสาวๆสวยๆใช่ไหมจ๊ะ ให้ข้าไปเอาแน่นอน
พวกเจ้าจะไปไหนกันหรือ
ข้ากับเพื่อนๆจะลงไปข้างล่าง
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ก็คือ วัด
แต่ข้าว่ามันคงไม่ลึกเท่าไหร่ละมั้ง
สู้เด็กวัดก็ไม่ได้เดินก็เช้า
อืมก็เฉาะเถอะผู้ใหญ่ก็อีกคนนั่นแหละ
ป้าแม้นเคยเห็นหน้า
ไม่เคยเห็น ได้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 
เข้าไปได้หรือไม่เนี่ย แล้วแต่กรรมเก่า
แล้วจะพาไปเมื่อไหร่อ่ะ
เก้าค่ำ
แค่เริ่มต้นเท่านั้น
เขาจะไปเอาของเขา อีกไม่นานก็ตายแล้ว เดี๋ยวผมจะเป็นคำโอ้ย ทางดีๆก็ไม่พาไปเลยเนาะ
ไง
ว่าสำคัญกว่าเยอะนะโยมนะ
มาส่งกระตาอยู่เต็มเต็ม
ว่าไง
พวกชาวบ้านเข้าไปในเมืองข้า
ใครทำดีก็ได้ดีชั่วก็ได้ชั่ว
ป่านนี้มันอยู่ไม่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก็มา
อาศัยวัดมาพึ่งบารมีพระพุทธ
พวกเนี่ย ไม่ใช่ของดีกูเดินในป่าระวังเสือกินนะกำนันเฮ้ยไอ้บ้า
อยู่ในป่าก็ห้ามพูดเรื่องเสือ
มามานี่จับจับจับ
ขอให้ทุกคนระวังตัวด้วย
มึงไม่หยิบมันเยอะๆอ่ะ วันหน้ากลับมาเอาใหม่ได้ แกยังไม่ไประวังเวงแล้วเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะสมบัติบ้านี่วะ ไม่เกินสิบหกสิบเจ็ด เออ
รุ่งคุณรู้เลย เดินไปจะเหยียบใครบ้าง
แต่ว่านู่นนี่นี่ นั่นไง ถึงมันล้มเจ็บป่วยตายก็
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจำไว้